อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็เอาเว็บเคมาฝากนะครับ ผมเอาคลิปมาลงไว้แล้วผมก็ ที่หายหายไปนะครับ ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับผม ผมก็ไปนั่ง หาเว็บคัดกรองเว็บนะครับผม ผมก็มีเว็บเคมอีกหลายตัวนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เอามาทำคลิปนะครับผม ตอนนี้ผมก็ ทำ กำลังทำนะครับ กำลังทำเพื่ออัปเดตการถอนนะครับผม ผมจะลองทำดูว่ามันถอนได้ไหมนะครับ ถ้ามันถอนได้ผมก็จะจะเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม ให้เพื่อนๆได้ทำต่อนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็เอาเว็บเคมมาฝากนะครับผม เว็บนี้ก็ดีนะครับผมก็เพิ่งลองถอนไปเมื่อสักครู่นะครับผม ผมเพิ่งลองถอนไปนะครับเขาก็เข้าเลยนะครับผมอถอนปุ๊บเข้าปั๊บนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยัง ยังไม่ได้ทำสำหรับเว็บที่ผมจะเอามาแนะนำนะครับผม ถ้าจะตามผมมาทำผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูวิธี วิธีการทำงานสำหรับเว็บนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อพอเพื่อนๆคลิกลิงก์มาแล้วนะครับผมให้เพื่อนกด register นะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ อ่านี่นะครับผม จากนั้นให้เพื่อนใส่อีเมลนะครับใส่อีเมลของเพื่อนๆนะครับอ่า username นะครับผม อ่ารหัสผ่านนะครับผม อ่ารหัสผ่านสองตัวนี้จะเหมือนกันนะครับ ขออภัยนะครับผม จากนั้นให้เพื่อนให้เพื่อนกด reCAPTCHA นะครับผมจากนั้นก็กด register ได้เลยนะครับผม พอเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ไป confirm อีเมลด้วยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่ไป confirm อีเมล เพื่อนๆจะทำการถอนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าสู่ระบบสักครู่นะครับ สำหรับเว็บนี้ มันเคลมได้ไวนะครับผม เคลมได้ไวนะครับ วิธีการทำงานให้เพื่อนๆกดที่แท็บด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับผม นี่นะครับ วิธีการทำงานหลักๆนะครับผม ก็จะมี สาม ตัวนะครับ อ่า Faucet Claim นะครับผม Short Link นะครับ โฆษณา พี ที ซี นะครับผม อ่า หลักๆนะครับ อ่า สำหรับโฆษณา พี ที ซี กับ Short Link เขาจะมีให้เราทุกวันนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในส่วนของตัวเคลม อ่า พอเพื่อนคลิกเข้ามาแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับผมเคลมทุกๆสามนาทีนะครับ อ่า จะได้ห้าสิบโทเค็นนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะครับ อ่า ให้เพื่อนๆ อ่า กดตามไปได้เลยนะครับผม อ่า นี่นะครับผม อ่า เจ็ดสามหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนกด รีแคปชั่น นะครับผม อ่า จากนั้นให้เพื่อนดูรูปนะครับ อ่า ดูรูปแล้วก็กดไปที่รูปเลยนะครับผม อ่า จากนั้นเพื่อนๆกดตัวนี้ได้เลยนะครับผม อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้าสิบ โทเค็นนะครับผม อ่า ในส่วนของโฆษณา พี ที ซี อ่า ของผมวันนี้ก็ไม่มีขึ้นนะครับ อ่า ผมก็ได้ทำไปหมดแล้วนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับ มันจะรีให้เราทุกวันนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู อ่า ในส่วนของ Short Link นะครับ อ่า เขาก็มีให้เรา ห้าสิบสี่ ช็อตนะครับผม อ่า ที่เราจะได้รับทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โทเค็นนะครับ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆ อ่า ขยันทำนะครับผม อ่า นี่นะครับ ให้เพื่อนกดเคลมเข้าไปได้เลยนะครับผม อ่า สำหรับตัวนี้เราก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โทเค็นนะครับ อ่า สามครั้งนะครับผม อ่า นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาทำที่ อ่า แอปบล็อกโฆษณานะครับผม อ่า จะได้ไม่มีโฆษณาเวลาเราทำ short link ครับ อ่า ผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม อ่า สำหรับแอปโหลดนะครับ แอปโหลดตัวนี้นะครับผม อ่า พอเพื่อนๆกดเคลมกดอะไรนะครับผม อ่า ขออภัยนะครับ Offer Wall นะครับผม Offer Wall มันจะเปิดอยู่ที่เวลห้านะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม หลักๆนะครับผม อ่า เข้ามาทำก็ไม่ต้องสนใจตัวอื่นเลยนะครับ อ่า อ่า อีกอย่างนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้ามาดูที่ตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่า ตอนเราเคลมเราอะไรมัน อ่า เราจะได้รับตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า ที่เขามีบอกนะครับผม อ่า นี่นะครับผม complete สิบ อ่า faucet claim นะครับผม อ่า แล้วก็กดรับไปได้เลยนะครับ ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> ผมก็อาจจะมีหลงๆลืมๆบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็เพิ่งได้ลองถอน ในส่วนของ บี ที ซี ไปนะครับผม วิธีการถอนให้เพื่อนกดเข้ามาที่ แดชบอร์ดนะครับผม กดกลับมาที่แดชบอร์ดหน้าหลักนะครับ อันนี้นะครับผม วิธีการถอนให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ อ่า มันก็จะมีในส่วนของ Bitcoin อ่า Dogecoin ตอน Litecoin นะครับผม อ่า ยู เอส ดี นะครับ Digibyte นะครับผม อ่า การถอนของเขาเขาบอก อ่า ก็ ภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ อ่า แต่ผมลองถอนไปแล้วนะครับผม ถอนปุ๊บก็เข้าเลยนะครับ เข้ากระเป๋าเลยนะครับผม อ่า จะถอนเข้ากระเป๋า Faucetpay นะครับ อ่า มินิมัมขั้นต่ำเขา หนึ่งพัน โทเค็นนะครับผม อ่า ทำแค่ สิบห้า นาทีก็ถอนได้แล้วนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับผม อ่า ต่อวันเขาก็จำกัดนะครับ จำกัดต่อวัน อ่า limit อยู่ที่ สี่หมื่น โทเค็นนะครับ อ่า ต่อวันเราจะถอนได้แค่ สี่หมื่น โทเค็นนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูที่ผมถอนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในกระเป๋านะครับผม อ่า นี่นะครับผม ผมเพิ่งถอนไปเมื่อ สามสิบสอง นาทีนะครับ อ่า ผมก็ถอนไป ศูนย์จุดศูนย์สองหกสามเจ็ด ดอลลาร์นะครับผม อ่า ผมก็เพิ่งลองถอนไปนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะผมวิธีการทำงานนะครับ อ่า อีกข้อนะครับ ถ้าใครจะเชิญเพื่อนๆให้เพื่อนๆกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่า เราก็จะได้อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนๆที่เราเชิญมานะครับ อ่า จากนั้นก็ให้กดคัดลอกตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม อ่า นี่นะครับผมกดคัดลอกไปได้เลยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับผม ทำไวนะครับ ทำได้ไวนะครับ ถอนเข้าทันทีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะมีเว็บเคลมอีกหลายเว็บเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในกระเป๋ากันนะครับ ผมก็ลืมนะครับขออภัยนะครับผม อันนี้นะครับผมที่ฝึกอ่าที่ผมเพิ่งถอนมานะครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดซาโตชิ อ่า ถอนปุ๊บเข้าทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้อ่าด้านล่างใต้คลิปนะครับ ใครที่จะตามผมมาทำนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ อ่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม